วันนี้ที่เดินทางมาที่
โอเค
DSI เป็นการติดต่อไปหรือว่าอะไรอย่างไร
ผมเป็นคนติดต่อมาเองครับ
ค่ะ
ทำไมเราถึงได้ติดต่อเข้ามาครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นเดไดก็บอกว่าจะเชิญเรามาในเดือนมีนาคม
เพราะว่าแบบผมอยากเคลียร์ตัวเองอะพี่อยากพาตัวเองออกมาจากเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเพราะว่ามัน มีคนแบบด่าผมเยอะมากนะครับ ครับ
ด่าว่าไงที่เราทำให้เราตัดสินใจที่จะมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ก็ด่าถึงครอบครัวแล้วก็เอารูปผมแบบไปโพสต์ในแอป Instagram ใน X ในแล้วก็แบบใส่ข้อมูลมั่วๆอย่างเงี้ยครับแต่งเรื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่งเรื่องขึ้นมานี่แต่งยังไงฮะ
ก็เขาไปดูรูปผมใน Facebook อะพี่แล้วเขาก็แบบพูดมั่วแบบตามที่เขาอยากจะเขียนอะแบบไม่มีอะไรที่ดีเลยอะพี่มันแย่มากเลยครับ
วันนี้ที่เราเดินทางเข้ามาดีไอเราเตรียมเอกสารอะไรข้อมูลมาให้ทาง DSI มั้ง
ก็คือมีคลิปต้นฉบับทุกที่คลิปไอ้คลิปที่เป็นปัญหาครับก็คือมีผมมีทั้งหมดเลย
คลิปที่เป็น
แล้วก็มีแชทที่เคยคุยกับบางแจ็คด้วยครับ
อาลิสช่วยเล่าไทม์ไลน์หรือรายละเอียดเท้าความให้หน่อยได้ไหมเราไปรู้จักกับบังแจ็คยังไงช่วงเวลาไหน
คือพอผมได้ดูข่าวแล้วก็มีข่าวที่แม่ส่งมือถือให้บังแจ็คแล้วครับแล้วผมก็เลยทักบังแจ็คไปวันที่6มิถุนายนปี65ครับ ทางเพจชื่อบังแจ็ค FCV2 ครับแล้วก็ผมก็ ทักไปบอกเขาว่าพี่ลองดูไอ ในแอปมือถือของ iPhone มันจะมีแอปชื่อแอปสุขภาพนะครับในนั้นจะบอกแบบเราเดินกี่ก้าวเราขึ้นมาได้กี่ก้าวเราลงมาได้กี่ก้าวครับแล้วก็ให้เขาไปเช็คดู แล้วเขาก็บอกเขาก็ขอไลน์ ID ผมแล้วผมก็ให้เขาไปแล้วเขาก็ add แล้วก็มาคุยกันวันนั้น call คุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็ก่อนวางอ่ะผมบอกว่าพี่ครับผมมาอยู่ในซอยจรัญ92ถ้าเกิดพี่อยากได้แบบว่าไอ้ตรงนั้นมันจะมีอู่เรือชื่ออู่ที่คนที่เจอร่างแตงโมคนแรกอ่ะก็คือเอาเรือไปฝากไว้ตรงนั้นแล้วก็ลงเรือตรงนั้น ถ้าเกิดพี่อยากได้อะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ผมไปถ่ายแล้วเดี๋ยวผมส่งให้นะ เขาก็แบบบอกให้ผมไปถ่ายครับผมมีหลักฐานอยู่ครับ
ทำไมเราถึงทักไปหาบังแจ็คเพราะอะไรฮะแรงจูงใจที่เราทักไปหาบังแจ็ค
คือพอแบบมันมีข่าวไงพี่แล้วผมก็รู้ว่าไอ้คนที่เจอร่างคนแรกอ่ะก็คือเอาเรือแบบไปลงตรงนั้นแต่แบบไปให้ผมไปถ่ายแบบเพื่อมันจะมีอะไรเชื่อมโยงกับในมือถือแค่นั้นเองครับ
ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่
เจตนาดีไม่ได้คิดอะไรเลยครับคิดแค่นี้จริง
คืออยากจะช่วยในรูปคดีหรือว่ายังไง
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นเราคิดว่าแตงโมตกเรือหรือว่ายังไงฮะถึงไปให้ข้อมูลหรือไปคุยกับบังแจ็ค
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ผมแต่ว่าผมคิดว่าเนี่ยเขาได้โทรศัพท์เบอร์ของพี่แตงโมไปแล้วแบบเขาน่าจะแบบช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยสักนิดนึงก็ยังดีครับ
แล้วคราวนี้พี่ขอถามหน่อยว่าแล้วคลิปที่ปรากฏอยู่เนี่ยตอนนี้ยืนยันไหมคะว่าเป็นต้นฉบับเนี่ยมาจากเรา
ล้าน%ครับพี่ก็คือผมอ่ะเคยเอาลงไว้ใน TikTok แล้วก็ Story IG ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะคุยกับไอ้บังแจ็คแล้วครับตั้งแต่22พฤษภาคมปี65ครับ
งั้นพี่ขอถามหน่อยว่าย้อนไปตอนนั้น3 ปีที่แล้วที่เราถ่ายคลิปตัวนี้ ใช้เครื่องไหนถ่าย
เครื่องนี้ครับ
เอามาด้วยไหม
เอามาครับ
เป็น iPhone เลยฮะ
iPhone 11 ครับ
แล้วก็เอาวันนี้ส่งให้กับ
ก็พร้อมครับพี่จะดูอะไรก็ดูผมมาให้หมดเลย
แสดงว่าในมือถือนี้ก็จะมีข้อมูลที่มีการส่งข้อมูลให้กับทางบางแจ๊กถูกไหม
มีแต่ว่าก็คือผมไม่ได้แคปไปทั้งหมดพี่มันมีแต่ที่ผมเคยเอาลงแบบเคยเอาลงใน story IG ว่าได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคลิปต้นฉบับของปี65มีหมดเลยครับในนี้
เราส่งไปทั้งหมดกี่คลิปให้บางแจ๊ก
ผมส่งให้ทั้งคลิปเก่าแล้วก็คลิปใหม่ก็คือคลิปที่ผมเคยไปถ่ายแล้วผมว่าเก็บไว้อะไรเงี้ยครับ ผมไม่รู้จำนวนเหมือนกันแต่ว่าสามคลิปที่เขาอ้างว่าเขากู้มาได้จากโทรศัพท์แตงโมคืออยู่ในนี้ก็มีหมดเลยครับ
ก็คือมี
เช็คได้เลยในไอ้ข่าวก็มี มันจะมีบอกวันเดือนปีไว้หมดเลยครับ
คลิปที่เราไปถ่ายตรงจรัญ92 ที่ส่งให้บังแจ็คอะค่ะ เราไปถ่ายวันที่เท่าไหร่คะ
ก็คลิปมีคือจริงๆมันจะมี3คลิปนะครับคลิปนั่งรถออกมาถ่ายวันที่21พฤษภาคมปี65ครับแล้วก็อีก2คลิปข้างหลังที่เดินเข้าไปแล้วก็พูดอะครับ12พฤษภาคมปี65ครับ
12ขออันนี้คือเป็นคลิปที่เราถ่ายก่อนที่เราจะทักไปหาที่คุยกันไว้อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็คือบังแจ็คเนี่ยไม่ได้ไปสั่งให้เราถ่ายคลิปนี้ แต่ว่าเราถ่ายก่อนแล้วส่งไปให้เขา
ครับส่งมาให้หรอ
ไม่มีการจ้างวานหรือจ้าง
ไม่มีครับมาเช็คได้เลยถ้าเกิดเขาบอกว่าจ้างเอาสลิปเอาที่แบบที่เขาบอกว่าจ้างอะเอามาให้ดูผมรู้เลย
ทำไมจู่ๆเราถึงถ่ายคลิปให้เขาล่ะ
ไม่คือปกติผมก็ไปถ้าเกิดผมได้เข้าซอยนั้นผมก็ถ่ายอยู่แล้วแต่ว่าที่แบบผมทักไปคุยกับเขาอะเผื่อมันจะมีอะไรแบบคือเขาได้มือถือไปแล้วใช่ไหมครับเผื่อมันจะมีอะไรแบบแบบสอดคล้องกันอะไรอย่างเงี้ยผมคิดแค่นั้นจริงๆไม่ได้คิดว่าเขาจะมาเอามาทำอะไรแบบนี้เลยครับ
แต่ว่าในตอนนั้นบังแจ็คเนี่ยก็เป็นคนที่มีการถูก discredit พอสมควรทำไมเราถึงเลือกที่จะส่งให้เขาครับ
ก็เขาได้มือถือของพี่แตงโมไปแล้วอะ ครับ
21 พฤษภากับ 12 พฤษภาเราไปตรง ที่จรัญ92 ทำไมคะ
ก็คือก็อยู่แถวๆนั้นพี่ปกติถ้าไปผมก็ถ่ายอยู่แล้วอะคือผมมีใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ของแก๊ปที่เคยแบบใช้งานเรียกไปในซอยนั้นด้วยคือไม่ใช่ว่าผมเพิ่งไปนะพี่ผมไปอยู่แล้วในซอยนั้นแหละครับ
ไปทำอะไรคะโดยปกติในซอย
ทำไมถึง ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเห็นอะไรผิดสังเกต
ก็คือแต่ก่อนอะตอนแรกอะก็คือบริเวณตรงนั้นอะมันจะรกมากแล้วก็มีพวกหญ้ามีอะไรขึ้นมาแล้วก็มีแบบเรือที่เขาเอามาจอดทิ้งไว้อะครับผมก็เลยถ่ายอยู่ เฉยๆอะครับไม่ได้คิดอะไร
ถ่าย ความยาวของคลิปเท่าไหร่คะต้นฉบับ
คลิป มันจะมี5วิแล้วก็มี8วิไอ้สองคลิปข้างหลังอะคลิปแรกผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ10หรือว่า10นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องดูอีกครั้งนึงครับ
การยกขึ้นมาถ่ายนั้นคิดว่ามันคลิปนั้นมันไม่สั้นไปเหรอครับ กับการที่เรายกขึ้นมาถ่าย
พี่ครับคือพี่เข้าใจไหมว่าไม่ได้ตั้งใจถ่ายแบบว่าที่จะแบบให้มันยาวหรือว่าอะไรผมก็แบบไปผมก็ถ่ายปกติอยู่แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องขนาดนี้ครับพี่เข้าใจไหม
คือปกติเราจะถ่ายคลิปเก็บไว้ในโทรศัพท์อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไป
จะไปที่ไหน
ก็ใช่ครับใช่ครับ
อลิสคะเห็นบอกว่า มีอาชีพเป็นนักตัดต่ออะไรเงี้ยจริงไหมคะ
พี่ครับเดี๋ยวผมอันนี้ผมไปคุยกับเขาได้ไหมไปคุยกับทางตำรวจได้ไหม
อยากรู้ตอบเราหน่อยว่าใช่ไม่ใช่
ก็ทำอยู่ครับ
อ่า
แต่ว่าให้เช็คให้หมดเลยพี่ไม่ได้มีการตัดต่อเลยคือคลิปแบบมันมีสามอันในนั้นแล้วผมตอนที่จะลง TikTok กับผมแบบไม่ได้คิดว่ามันต้องเรียงต้องอะไรก็จิ้มจิ้มแล้วก็ลงอย่างเงี้ยเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วได้ follow IG ของคุณกติกจริงไหมคะ
ใช่ครับ
รู้จักเป็นการส่วนตัว
ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับ
แล้วฟอเพราะอะไรคะ
ก็เขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีผมก็ตามให้เขาเฉยพี่คนอื่นเขาก็ตามก็ไม่เห็นแปลกเลยนะครับ
ค่ะแล้ว
ถ้าเกิดจะดูอะไรในแบบในแชทเนี่ยผมให้ดูหมดเลยมันไม่ได้มีอะไรเลยครับผมบริสุทธิ์ใจมากเลยที่ผมมาวันนี้
จากวันนั้นจนถึงวันนี้
อย่างมีคลิปหนึ่งอะค่ะที่เราลงแล้วก็ส่งมาว่า เป็นวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายนแล้วเวลาบ่าย 3:05 นาที อันนี้นี่ข้อมูลไทม์ไลน์มันคือยังไง
คือวันนั้นน่าจะเป็นวันที่ผมส่งคลิปให้บังแจ็คแล้วผมก็ save ลงมือถือพี่ มันก็เลยขึ้นในนั้น
แต่หมายถึงว่าไม่ตัวนี้ไม่ใช่ต้นฉบับ
ไม่ใช่ครับ
แต่ต้นฉบับยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
มีอยู่ครับมีทุกอย่างเลยครับพี่
อ๋อเพราะตอนแรกอะที่เคยคุยกันอะเราบอกว่าต้นฉบับมันหายไปหมดแล้ว บาง
คือฟังนะพี่วันนั้นวันที่มีนักข่าวช่องแรกมาสัมภาษณ์คือพี่ส้ม แล้วคือวันนั้นอะผมก็คิดว่าอันนั้นมันเป็นต้นฉบับแล้วแบบพอไปเลื่อนดูจริงๆอะมันไม่ใช่ต้นฉบับผมยังนั่งหาต้นฉบับกับพี่เขาอยู่เลย กับแล้วผมก็แบบบอกพี่เขาไปหมดแล้วว่าพี่ครับอันนี้เจออะไรนะต้นฉบับแล้วก็เอาให้เขาดูแต่แบบผมไม่รู้ว่าแบบว่า พอเขาได้แบบข้อมูลไปแล้วผมเขาจะเอาแบบไปหยิบเรื่องไหนมาเป็นประเด็นอะพี่เข้าใจไหม
เราอยู่ในซอยจรัญ92 มีคนรู้จักเราแถวนั้นไหมคะ
มีครับพี่
ถ้าสมมุติว่านักข่าวไปก็ถามรู้จักอลิสไหมเขารู้จักกันหมดถูกไหมคะ
ไม่ใช่มันไม่คือมันไม่ได้ทั้งหมดแต่ผมอะรู้จากเพื่อน
แต่คนแถวนั้นรู้จักอลิสไหม
ไม่น่าจะรู้จักกับพี่เพราะเขาก็อยู่ใครอยู่มันอะ
แต่คุณอลิสอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหนแล้วคะจรัญ92เนี่ย
ก็ไม่นานแต่ไปทางนั้นบ่อยมาก
เป็นปีไหมคะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมมีหลักฐานว่า
ขอนิดนึงนะคะเป็นปีถึงไหม
ก็ไปหลายปีอะพี่
อยู่หลายปีใช่ไหม
คือผมมีใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกไปซอยนั้นตั้งแต่แบบหลายปี
ไม่หมายถึงว่า
ตอนนี้ก็ไปครับ
บ้านน่ะพักอาศัยอยู่ในซอยนั้นไหมคะ
ครับ
อ่ะโอเค
คุณอลิสคะคือ จะบอกว่าเราเนี่ยไม่ทราบว่าทางด้านของบังแจ็คเนี่ยจะเอาคลิปนี้ไป
ใช่ครับ
แล้วพอเราทราบแล้วเรารู้สึกยังไงคะที่บังแจ็คเอาไป
ตอนแรกผมก็ตกใจแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้พอแบบมันมีอาจารย์ท่านหนึงแบบเอาไปแบบพูดในรายการแล้วแบบปักหมุดว่าเสียงผู้ชายในนี้คือเสียงใครแล้วเขาก็เริ่มแบบว่าแบบตั้งข้อสงสัยผมก็เลยแบบกลัวที่จะเป็นปัญหาผมก็เลยทักไปหาเขาในเพจของเขาก่อนแล้วก็ไปเมนใต้คลิปที่เขาแบบเอามาแชร์ลงเพจอะครับว่า พี่ครับอันนี้คือเสียงคือคลิปของผมเองนะครับอะไรเงี้ยแบบแล้วเขาก็บล็อกผมเลยครับตั้งแต่วันนั้นเขาไม่ฟังอะไรผมเลย
อลิสช่วยทำเสียงวันนั้นที่ปรากฏ ในคลิปให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่เห็นมีร้านเปิดอีดอก
อ่ะ
นี่ครับ
อลิสครับตอนนี้เท่ากับว่าเราไม่ได้ติดต่อหรือคุยกับบังแจ็ค
ไม่เคยติดต่อกันตั้งแต่
อลิสช่วยขยายความคลิปของเราต้นฉบับกับคลิปที่บังแจ็คเอาไปเนี่ยมันแตกต่างกันจากไหนต้องสังเกตอะไรยังไงได้ไหมฮะ
โอเค คือคลิปของต้นฉบับอ่ะจะบอกว่า ถ่ายจาก iPhone รุ่นไหนแล้วก็ขนาดคลิปอ่ะก็คือของโทรศัพท์พี่ของพี่แตงโมอ่ะ iPhone 13 Pro ใช่ไหมครับถ้าเกิดถ่ายจาก iPhone 13 Pro อ่ะคือมันจะมีขึ้นบอกว่า ถ่ายจาก iPhone 13 Pro นะแล้วก็ขนาดไฟล์อะไรเงี้ยมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วพี่ถ้าเกิดเป็นไฟล์ต้นฉบับจริงอ่ะขนาดไฟล์มันต้องใหญ่กว่านั้นอันนั้นเหมือนคลิปที่มันเป็นแบบเซฟมาหรือว่าไปดูดมาอย่างเงี้ยครับ
เราไม่ได้ติดต่อบังแจ็คหรือไม่ได้คุยกับบังแจ็คนานแค่ไหนแล้ว
ก็ตั้งแต่ตอนที่ส่งมาให้ผมก็ไม่ได้คุยเลยครับ
หลังจากนั้นก็ไม่คุยแล้วมีการทักหรือไปถามไหมครับว่าทำไมคลิปที่เราส่งให้ทำไมไปอยู่ในเครื่องของแตงโม
ครับ ไม่ได้ถามครับแต่ว่าผมเคย repost ที่เขาอ่ะเคยเอาคลิปผมไปลงเพจของHappy Melon Official อยู่ครับว่าเนี่ยจริงๆอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปของผมนะอะไรเงี้ยครับ แล้วตอนนี้ วิดีโอในเพจนั้นเขาก็ลบไปแล้ว แต่เขาก็บล็อกผมด้วย
ไอตัวคลิปยาวอะค่ะคลิปแรกอะหลายคนสังเกตว่ามันเหมือนเป็นการตัดต่อตอนที่เหมือนอยู่ในเหมือนอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะเป็นภาพเหมือน
นั่งวินครับพี่อันนั้นอ่ะ
แล้วแต่อีกอันนึงอะมันเหมือนเอาคลิปมาประกบกันมันเหมือนมีรอยต่อนิดนึงอันนั้น
ไม่มีแต่เดี๋ยวผมให้เขาเช็คดูเลยครับพี่
โอเคก็ยืนยัน
ก็คือไอ้คลิปนั่งก็คือผมนั่งวินออกมา
ค่ะ
แล้วคลิปอีกสองคลิปหลังอ่ะผมกำลังเดินไปไอ้ตรงข้างในที่มันเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารข้างในสุดอะครับ
เท่ากับว่ามี3คลิป
ใช่ครับ
คือที่เราบอกว่าไม่เห็นมีร้านเปิดอยู่เนี่ยคือวันนั้นเราตั้งใจจะไปร้านอาหาร
ก็คือสุดไอ้ตรงสุดซอยนั้นมันจะเป็นร้านอาหารแต่ว่าเหมือนวันนั้นมันปิดไฟเหมือนมันจะไม่เปิดมันเปิดเฉพาะไอ้ตรงคาเฟ่จริงๆอ่ะผมจริงๆอ่ะวัดคลิปที่พูดว่าอื้อหืออ่ะจริงๆมันมีคลิปต่อจากนั้นอีกครับผมแต่ว่าผมแค่แบบมันไม่ได้เป็นข่าวอ่ะก็คือมันผมได้ลงอัพลง story แล้วก็ tag พี่คนหนึ่งไป ยังมีให้ดูหมดเลย
ต่อจากหุงนี่คือเราพูดอะไรต่อ
ก็เดินเข้าไปถ่ายแล้วก็ไอ้ถ่ายตัวข้างในครับแล้วก็พูดว่าอีดอกกระเฉงเงี้ย
หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เหมือนใน Facebook อันนี้แต่งรูปเหมือนตูไหมคะเหมือนตูไหม
ก็แต่งอยู่แล้วพี่มันแปลกหรอการที่แต่งจะ
VIP นะคะเหมือนตู VIP
สมัคร VIP สุด
โอเค
ครับ
อลิส วันนี้ได้ออกมาชี้แจงอยากบอกอะไรกับสังคมเพราะว่าเราก็ถูกโจมตีอย่างหนัก
ครับ
แล้วอีกคำถามหนึ่งที่อยากจะตอนนี้รู้สึกยังไงกับบังแจ็คที่เอาข้อมูลเราไปใส่ในเครื่อง
รู้สึกจากด่าครับตอนเนี้ย รู้สึกแบบ ถ้าเกิดแบบทีหลังถ้าเกิดมึงอยากเป็นเจ้าของคลิปมึงไปถ่ายเอง แล้วก็แบบ คือ ผมเป็น FC ของพี่แตงโมมาตั้งนานแล้วแล้วผมเราตั้งแต่วันที่มีข่าวพี่เขาตกเรือ ผมก็แบบไปถ่ายเดินถ่ายตามไอ้ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่วันนั้นแล้วผมเข้ามาแบบมาช่วยเขาสืบตั้งแต่วันตั้งนานก่อนที่พวกมันจะเข้ามาอีกครับแล้วแบบมันทำอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนมันแบบมาแบบโบยความผิดให้ผมแล้วแบบเอาความดีไปคนเดียวเนี่ยเพื่ออะไรจริงๆอะผมไม่ได้ต้องการเลยนะครับวันนี้ผมต้องการแค่เนี่ยมายืนยันแค่ว่าผมเป็นแค่เจ้าของคลิปแค่นั้นเอง
เหมือนวันนั้นเราก็เอาพวกข้าวกล่ อะไรเงี้ยไปให้พวกเราด้วย
ใช่ครับใช่ครับเป็นคนซื้อจริงๆมันมีพี่คนหนึงอยู่ช่องน่าจะช่องนายเอนเตอร์เทนหรือเปล่าแบบประกาศลงใน IG แล้วแบบผมเห็นผมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวซื้อข้าวกล่องไปให้พวกพี่ดำน้ำอะครับ
งั้นเท่ากับว่าที่อลิสพูดเมื่อสักครู่นี้ ใช่อย่างตามที่พี่คิดไหมว่าที่ผ่านมา3 ปีที่ผ่านมาตอนที่คดีของแตงโมเนี่ยเป็นกระแสอยู่ตอนนั้นนะเราก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆแล้วก็เลยอยากจะไปช่วยสืบเลยมีการถ่ายคลิปนี้ให้กับทางบางแจ๊กแต่ปรากฏว่าข้อมูลทั้งหมดเนี้ยดันไปอยู่ในเครื่องทำให้เรื่องเนี่ยมันมาซวยที่เรา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมที่เราต้องการยืนยันว่าคลิปเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนถ่ายนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่เลย ใช่ครับ
ไม่ใช่มันอยู่ไม่ใช่มีใครอยู่ในเครื่องอยู่นี้
ใช่ครับใช่เลยเดี๋ยวผมมีอะไรอย่างนี้นึง
ค่ะ
ก็คือมันจะมีรูปหนึ่งที่เขาเคยเอาลงเพจไว้ตั้งแต่ปี65เออ มันจะมีแบบวิดีโอของผมอะอยู่ในนั้นด้วย
มันคือวิดีโออะไร
คือวิดีโออันนี้แหละที่เขาอ้างว่าเขากู้มาได้อะแต่ว่าจริงๆอันนั้นก็คือเขาเอาก็คือเขาน่าจะ save ลงเครื่องไปแล้วแล้วเขาเอาไปเปลี่ยนวันที่ให้เป็น24 กุมภา
แล้วตอนนั้นเราได้มีการออกมาโต้แย้งอะไรไหมครับ
ไม่ครับตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกเลยว่าแบบเอ้าทำไมคลิปกูไปอยู่ในนั้นวะอะไรเงี้ย แล้วแบบพอแบบ ก็คือปล่อยผ่านให้มันเป็น3 ปีมาแล้วอะก็คือพอแบบ มีอาจารย์ท่านนึงแบบเอาไปพูดในรายการแล้วก็ตั้งข้อสงสัยแบบเงี้ยก็เริ่มมีคนแบบผมก็กลัวเฮ้ยแล้วมันจะไปเป็นอะไรหรือเปล่ากลัวมีปัญหาผมก็เลยออกมาแค่ยืนยันนะครับพี่จริงๆผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยผมแค่ออกมายืนยันว่าเนี่ยผมเป็นเจ้าของคลิปเองนะแบบผมถ่ายเองนะอะไรเงี้ย แล้วผมคิดว่าเขาคงอ๋อโอเคเขาคงเข้าใจแล้วก็ไปแก้แบบให้ไปโฟกัสเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหายืดยาวเลยมาขนาดนี้เลยครับ
อลิสคะขออนุญาตนะพอดีในโลกโซเชียลเขามีการขุดแล้วก็
อันนั้นอะ
ไม่ใช่ฟังก่อนสงสัยว่าทำไมอลิสถึงรวยขึ้น
โอ้ยพี่ผมธรรมดาปกติมากเลยแต่เขาก็เอาจับไปโยงเองแล้วเขาก็แต่งเรื่องมโนขึ้นมาเองอะพี่
แต่เราไม่ได้รวยขึ้นผิดหูผิดตา
ไม่ได้รวยขึ้นไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยพี่ปกติธรรมดามากเลยจริงๆโอ้ไม่แบนอย่างพี่อันนี้ทำธรรมดาเหมือนกัน
แต่ว่าเราวันนี้ก็แบรนด์เนมทั้งตัว กระเป๋า
โอ้ยไม่ขนาดหรอก
ทอง เข็มขัดปาด้า
พี่เอาจริงนะถ้าเกิดแบบทั่วไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดพี่ไม่ได้โฟกัสอะไรผมมันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นหรอกถ้าเกิดไม่เป็นข่าวแบบเนี้ย อืมครับ
เราเคยได้ถามไหมคะว่าทำไมบังแจ็คเขาถึงทำอย่างนั้น
ไม่เคยครับผมก็โมโหอยู่แต่พอมาเป็นข่าวเนี้ยยิ่งโมโหกว่าเดิมอีก
ส่วนตัวคิดไหมคะว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น
ไม่รู้เหมือนกันเขาอยากมีตัวตนมั้งครับ
ได้มีโอกาสคุยกันส่วนตัวบ้างไหม
ไม่มีครับพี่
แล้วถ้าวันนี้เราออกมาชี้แจงนี้แล้วบางแจ๊กออกมาโต้ตอบนี่เราจะยังไง
ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับอันนี้ผมก็เต็มที่ของผมแล้วอ่ะ
นี่ถ้าเขาดูอยู่เขาเห็นเราอยากคุยแล้วเขาไหมเนี่ย
ผมไม่อยากคุยไม่มีอะไรจะคุยแล้วครับ
เมื่อวานเขาออกมาแฉเราในไลฟ์สด TikTok ได้ดูไหมคะ
ไม่ดูครับมันไร้สาระมากเลยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องจริงเขาไม่ได้รู้จักอะไรผมเขาไม่ได้เป็นเพื่อนผมด้วยซ้ำแล้วการที่เขาจะพูดอย่างนั้นเขาต้องแบบพูดให้ตัวเองดูดีอยู่แล้วมันไม่มีอะไรคนแบบนั้นอ่ะพี่อย่าไปให้ค่าอะไรจริง
กับบางแจ๊กตรงนี้เราให้ความเชื่อใจหรือว่าเครดิตเขากี่เปอร์เซ็นต์ในความคิดเรา
ๆโอ้ยพี่ติดลบครับพี่
มีอะไรบอกบังแจ็คหน่อยไหมคะ
ไม่มีครับ งั้นผมขึ้นไปแล้วนะโอเค
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงอินเสิร์ตแป๊บนึงลูกขอโชว์มือถือหน่อยมือถือของลูกไม่ต้องเปิดหน้าจอแป๊บนึงมือ
ขอ insert ภาพแป๊บโชว์ยืนโชว์มือถือ
โอเค
ถือหลักฐานวันนี้ที่เอามา